สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เป็นลายโบราณนะคะส่วนใหญ่จะเป็นโฮลนะคะทอด้วยไหมบ้านด้วยนะคะท่านใดสนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครนะคะมาชมผ้าผืนแรกนะคะเป็นสมอค่ะ ผ้าลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะสมอก็เป็นอีกหนึ่งลายนะคะ สมอผืนนี้เป็นสมอเขาเรียกสมอจักราก็คือที่มีขาวๆนะคะถ้าสมอธรรมดาจะมีไม่มีมัดขาวๆเต็มผืนแบบนี้นะคะ ผืนนี้เขาเรียกสมอ สมอจักรานะคะภาษาเขมรคือสมอจักรานะคะ เป็นลายสีขาวๆเล็กๆแถมมาด้วยนะคะถ้าสมอธรรมดาจะไม่มีนะคะผืนนี้เป็นผ้าสองตะโกนะคะสองตะโก ริมเชิงตรงนี้จะเป็นแดงนิดหนึ่งนะคะ ลายโบราณนะคะดูไกลๆจะดูไม่ค่อยออกนะคะเป็นลายสมอนะคะ ผ้าสองตะโกค่ะ ผ้าสองตะโก สมอสมอจักรานะคะเขาเรียกสมอจักราค่ะ ความพิเศษอยู่ที่ ขาวขาวเล็กๆเต็มผืนนะคะท่านใดสนใจนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์ผืน ละ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ท่านใด เก็บเงินปลายทางนะคะ คิดผืนละห้าสิบบาทด้วยนะคะ แต่ถ้าโอนธรรมดาจะไม่มีนะคะไม่ต้องจ่ายห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทเป็นค่าธรรมเนียมการ ส่งของเก็บเงินปลายทางนะคะ แต่ราคานี้คือส่งฟรีนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทถ้าโอนมาค่ะสนใจทักมานะคะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะผืนต่อไปค่ะ สามตะกอนะคะโทด้วยไหมบ้านเป็นลายน้ำไหลนะคะผืนนี้เป็นลายน้ำไหล ผสมกันนะคะมีลายแห โฮลเปรขนองนะคะด้านนี้ ผ้าสุรินทร์นะคะผืนความยาวประมาณหนึ่งคูณสองเมตรนะคะด้านนี้จะเป็นแบบนี้นะคะให้ให้ชมก่อนนะคะ ลายแบบนี้สวยอีกแบบนะคะสวยแปลกไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะคะ เชิงเป็นแบบนี้นะคะเชิงล่างเชิงเดี่ยวด้านนี้เป็นแบบนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้โฮลแปรขนองเหมือนกันนะคะแต่ว่ามัดคนละรอบนะคะ ผสมกับลายแหนะคะ แบบนี้ค่ะ ผืนนี้ตัดกางเกงสวยนะคะตัดกางเกงสวยแน่นอน เป็นผ้าที่ทอ ด้วยไหมบ้านนะคะเครือไม่ใช่ไหมบ้านแต่ไหม พุ่งเป็นไหมบ้านนะคะลายแบบนี้ค่ะทอผสมนะคะ เรียกลายน้ำไหลนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ เนื้อไหมบ้านเนื้อเส้นเล็กนะคะเส้นเล็ก ท่านใดสนใจนะคะราคาเบาๆค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะ ที่บ้านทอเอง คุณแม่เป็นคนมัดลายนะคะผืนนี้แต่ ให้น้องสาวทอนะคะบางผืนคุณแม่ก็ทอนะคะ สวยแปลกไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะคะ เป็นลายน้ำไหลค่ะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นสามตะกอนะคะ โฮลค่ะโฮลดอกพิกุลนะคะสีแดงแบบนี้นะคะทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้ไม่เต็มสองเมตรเท่าไหร่นะคะ ประมาณหนึ่งคูณสองเมตรนะคะบางผืนก็ ไม่ถึงเท่าไหร่นะคะผืนนี้รู้สึกจะไม่ถึง แต่ความพิเศษอยู่ที่ไหมบ้านเนื้อนิ่มมากค่ะ แต่เป็นไหมบ้านค่อนไปทางไหมเปลือกนะคะผืนนี้ เนื้อแดงสดมากๆค่ะ สามตะกอนะคะโฮลดอกพิกุลทอด้วยไหมบ้านค่ะสนใจทักมาค่ะ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาท เย็บริมแล้วนะคะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะราคานี้ ผืนนี้เนื้อสวยค่ะเนื้อไหมบ้านสวยเป็นไหมบ้านที่เนื้อนิ่มนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้เป็นโฮลนะคะคุณอานะคะ เป็นคนมัดค่ะ น้องสาวเอามาทอนะคะเป็นไหมบ้านไหมบ้านแบบเนื้อ แทบจะดูไม่ออกเลยว่าเป็นไหมบ้านเนื้อเรียบสวยมากๆนะคะ เนื้อแบบเส้นเท่ากันหมดค่ะ เป็นโฮลนะคะผืนนี้โฮลค่ะ โฮลโชว์ด้วยไหมบ้านนะคะ คุณอาเป็นคนมัดลายค่ะน้องสาวเอามาทอนะคะ ผืนนี้ลายโฮลค่ะ เป็นโฮลโบราณนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันสองร้อย บาทค่ะผืนนี้ไหมบ้านสวยมากๆนะคะ ไหมบ้านถ้ามองแบบชัดๆคือมีตุ่มมีเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยดูออกเลยชัดว่าเป็นไหมบ้านแต่ผืนนี้แทบจะดูไม่ออกนะคะว่าเป็นไหมบ้าน นะคะคือเนื้อเรียบเนียนสวยมากๆนะคะ คุณอาเขาจะทอแบบ ไหมสวยอะค่ะ เอาไหมเนื้อดีมาทำนะคะเป็นไหมบ้านสวยๆค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนนี้ถ้าไม่บอกว่าเป็นไหมบ้านดูไม่ออกค่ะ ผืนต่อไปนะคะจะเป็น สามตะกอนะคะผืนนี้เป็นไหมจุนค่ะน้องสาวทอเองมัดเองนะคะ นี่ค่ะเป็นโฮลนะคะ อันนี้ของน้องสาว เป็นสามตะกอทอ เป็นไหมจุนนะคะผืนนี้ไหมจุนทั้งผืน สนใจทักมาค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะโฮลราคานี้ถือว่าไม่แพงนะคะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ถ้าโฮลแบบนี้บางเจ้านะคะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ขึ้นไปนะคะ เป็นโฮลนะคะ พื้นต่อไปค่ะ สามตะกอนะคะโฮลอีกผืนหนึ่งค่ะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะ สามตะกอทอด้วยไหมบ้านค่ะโฮลแบบนี้ค่ะโฮลนี้มีเจือยนะคะ ถ้าที่บ้านทอจะไม่มีเจือยนะคะแต่อันนี้มีเจือยนะคะ ผืนนี้เป็นโฮลฝากขายค่ะ สามตะกอทอด้วยไหมบ้านนะคะโฮลค่ะสนใจทักมาค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี แล้วแต่ชอบนะคะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครนะคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ